ประวัติความเป็นมาของค่ายบางระจัน หมู่บ้านบางระจันเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่เหนือของกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันตั้งอยู่ที่อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี หมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่จดจำมากในประวัติศาสตร์ไทย การสู้รบต่อพม่าในสงครามพม่าและสยาม พศสองพันสามร้อยแปด ถึง พศสองพันสามร้อยสิบ เป็นอันจุดจบของอยุธยา อวีรชนทั้ง สิบเอ็ด คนได้แก่ นายแทน นายโชติ นายอิน นายเมือง นายดอก นายแก้ว นายจันหนวดเขี้ยว นายทองเหม็น นายทองแสงใหญ่ นายพันเดือน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นวีรชนผู้เสียสละกอบกู้เอกราช แห่งค่ายบางระจัน ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตาม ด้วยนะคะ